สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับเดี๋ยว part นี้นะฮะจะมาสอนดูอีเมลนะครับในกรณีที่เราจำอีเมลของ Facebook ไม่ได้นะครับแล้วมันเกิดปัญหา Facebook เกิดเด้งนะฮะเราไม่สามารถเข้า Facebook ได้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า Facebook ของเราเนี่ยมันใช้อีเมลอะไรนะครับในการที่จะขอ password หรือว่าการ refresh นะครับหรือว่าการ ขอรหัสผ่านเฟซเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับในกรณีที่เรารู้ อีเมลนะครับที่เราผูกกับบัญชี Facebook นะครับ ใช้สำหรับกรณีที่ใครที่จำไม่ได้จริงๆนะมันมีคนที่จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยใช้อีเมลอะไรนะครับ ก็วิธีง่ายๆฮะให้เราเข้ามาที่ Messenger ครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่ Messenger แล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่ รูปโปรไฟล์นะครับที่อยู่มุมซ้ายมือด้านบนนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะฮะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เราจะมองหาในส่วนของการตั้งค่า บัญชีผู้ใช้นะครับการเข้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเข้ามาที่การตั้งค่าบัญชีผู้ใช้อะไรประมาณนี้นะฮะ Android คล้ายๆกันเนาะ จัดการข้อมูลเกี่ยวกับของคุณและบัญชีทั่วไปนะครับในส่วนของข้อนี้จะอยู่ในหัวข้อของข้อมูลส่วนตัวนะครับ ใครที่ ตำแหน่งมันคลาดเคลื่อนนะครับก็ให้ จำไว้ว่าเราต้องเข้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับมันก็จะมีชื่อข้อมูลติดต่อและการจัดการบัญชีนะครับให้เราเลือกไปที่ข้อมูลติดต่อนะครับ หลังจากที่เราเข้ามามันก็จะขึ้นอีเมลที่อยู่ด้านล่างที่เป็นรูปจดหมายตรงนี้เลยให้เรารู้ว่าเอ้ยนี่มันคืออีเมลของ บัญชี Facebook นะครับ กรณีที่เราจะลิงก์ Facebook กับ Messenger ได้นะครับเราต้องใช้บัญชีนี้เชื่อมต่อกันก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อบัญชีก่อนหน้านี้เราจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ